ครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะพามาดูเรื่องของ มือเปิดด้านนอกนะครับของมิตซูไททัน ปี15นะครับผม ก็พอดีไอ้มันมีเบ้า ไอ้ตัวครอบเบ้ากุญแจนะครับ มันหล่นหายพอมันหล่นหายมันก็จะทำให้ตัวเนี้ย ล็อกไอ้ตัวมือเบ้าตัวเนี้ยครับ มันหลุดได้ นะครับคนงานที่ทำหายเขาก็เลยใช้ เขาก็ไม่ได้ทำหายนะมันอาจจะเกิดจากการเปิดปิดจนเขี้ยวมันเกิดหักเสียหายหลุดออกไปนะครับเขาก็เลยใช้เทปใสปิดไว้กันมือจับหายอีกนะครับ ก็อันนี้ครับก็เลยปิดไว้อย่างนี้ นะครับ ก็เดี๋ยว เราจะมาทำการ แก้ไข ตัวนี้พอดีผมก็สั่ง ของ จาก ทางออนไลน์มานะครับก็เดี๋ยวเอามาใส่กันดูพอดีวันนี้มันเป็นวันอาทิตย์วันหยุดนะครับก็สบายๆนะครับอาจจะแต่งตัวไม่เรียบร้อยก็ต้องขอโทษด้วยนะครับก็วันนี้ก็มา เดี๋ยว มาทำกันนะครับ เดี๋ยวทำไปพร้อมๆกันเลยผมเองก็ ไม่เคยทำนะตัวนี้นะ ไม่รู้จะทำได้เปล่า เดี๋ยวลองทำกันดู นะครับ ก็อันนี้ นะครับ ก็ สั่งซื้อมา อันนี้สั่งไป เมื่อวาน สั่งไปเมื่อวานเอง นะครับ อ๋อมี นี่ครับมีบิน มีอะไรเอามาด้วยนะฮะเห็นไหม มีบินมีอะไรมาด้วยนะครับ ก็สั่งซื้อไปเมื่อวาน นะครับ นี่อันนี้ของมิตซูนะครับ อันนี้น่าจะแท้นะ ใช่ไหมครับน่าจะแท้ ไม่เป็นไรแท้ไม่แท้ไม่ซีเรียสครับใส่ได้ก็ถือว่าใช้ได้ละ นะครับ แท้เทียมแท้ไทยแท้นอก ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะฮะโอ้อันนี้รู้สึกน่าจะตรงรุ่น ดูเห็นไหมครับ อันนี้น่าจะตรงรุ่น ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า ก็มันย้อนแสง ขี้เกียจขยับรถ นะครับ อันนี้ก็น่าจะตรงรุ่นแล้วล่ะ เดี๋ยวต้องถอดตัวนี้ นะครับ ก็ตรงนี้ก็งัดจุกตรงนี้นะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า นะครับ งัดจุกตรงนี้ออกมานะครับ อาจจะงัดยากถ้าไม่เคยงัดเลย นี่งัดออกมานะครับ ข้างในก็จะมี รูกุญแจนะครับ เป็นประแจ ดาวอย่างเงี้ยนะฮะ เป็นประแจดาวอย่างนี้ เห็นไหม เป็นประแจดาวอย่างนี้ นะครับ ก็ ไขมันออกมานะครับ ไขออกมาให้มันหลุดนะฮะ พอมันหลุดก็ ดึงออกมา ตรงๆอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ พอดีถ่ายทำคนเดียวก็เลย ไม่มีใครจับกล้องนะครับ ก็ดูอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ ไม่ยากอะไร นะครับ ส่วนไอ้เบ้ามือเปิดเนี่ย ก็ เวลาเอาออกนะก็ดึง มาอย่างนี้แค่นี้เองนะฮะ แล้วก็ออก นะครับ แล้วก็ออกแค่นี้เอง นะครับ เอ้าหลุดออกมาเลยนี่ เวลาใส่ก็ ใส่ เหมือนเดิม นะครับก็อาจจะ ยุ่งยากหน่อยเพราะว่า ไม่ใช่ช่างนะฮะไม่ใช่ช่างประจำที่เขาทำอยู่นะครับ นี่ครับเวลาถอดออกมาแล้วก็ เป็นอย่างนี้หลังจากดึงออกมานะครับ ถ้ามัน <coughs> ทีนี้เราก็จะมาใส่ นะครับ วิธีใส่ก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปอย่างนี้ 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 นี่ใส่ดันกึบเข้าไปนะครับ พอดันกึบไปก็เข้าแล้ว เห็นไหมพอดันกึบไปก็เข้าแล้ว นะครับอันนี้เรียบร้อยเข้าเรียบร้อยทีนี้ เราก็จะมาใส่ไอ้เจ้าตัวนี้ ใส่เบ้ากุญแจนะครับ ก็ใส่เข้าไปที่ร่องของมัน นะครับมันจะมีเขี้ยวของมัน นี่ ล็อกแล้วเห็นไหมครับ ล็อก แน่นหนาเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหม อาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะมันย้อนแสง นะครับ นี่ก็ประมาณนี้ทำให้ดูนะครับ ส่วน พี่ๆเพื่อนๆที่เกิดปัญหาแบบนี้นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อมาแล้วก็ เอามาใส่เองได้นะครับผม นะครับไม่ต้องกลัวว่าใส่ไม่ได้นะครับ ผมก็ไม่เคยทำเหมือนกัน ผมเองก็ไม่เคยทำเหมือนกัน ผมก็ ยังใส่ได้เลย นะครับ ผมเชื่อว่าผมใส่ได้คนอื่นก็น่าจะใส่ได้เหมือนกัน นะครับ ทีนี้ก็ล็อกเข้าไป ล็อก ให้แน่น แน่นแล้วทีนี้ ก็ล็อกแน่นเหมือนเดิมแล้ว ทีนี้ก็ ใส่ตัวนี้จุกนี้เข้าไป นะครับ ทีนี้ก็มาเทสดู ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอเคนะครับ ก็ได้ปกติเหมือนเดิม นะครับ ตัวนี้ก็ล็อกอยู่เหมือนเดิม อันนี้ซื้อมา150 บาท 150 บาทนะครับ ถ้าไปซื้อที่ข้างนอก แล้วก็ให้เขาใส่ก็คงจะโดนไปประมาณ 300-400 นะ คิดว่า อันนี้ก็ ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ เรา สามารถทำเองได้นะครับ ครับก็คลิปนี้ก็ จบ เพียงเท่านี้นะครับ คนที่เกิดปัญหาแบบนี้ ชำรุดแบบนี้ก็ลองไป ลองหาวิธีทำดูเองนะครับ หาใส่เองนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวมีคลิปอะไรดีๆ เดี๋ยวมันจะมาแบ่งปันกันเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ